สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำ เหรียญทรงคุณค่าอีกเหรียญหนึ่ง นะ เขาเรียกว่าเหรียญของ พระเทพคุณาทานนะครับพระเทพคุณาทานหรือว่า หลวงพ่อเจียมนะกุลวณิช อ่านี่คือเจ้าอาวาสของวัด โสธรนะ เหรียญรุ่นนี้น่าจะออกประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบห้า ออกสองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น หลวงพ่อโสธร คือถ้าพูดถึงหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะต้องบอกโอ้โหนี่คือสุดยอดของความศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งเนี่ยนะผมเคยพูด คลิปก่อนๆและประวัติว่าเป็นยังไงเพื่อนๆหรือว่า นะ ถ้าพูดไปมันก็ไปซ้ำกับของ ครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับท่านอื่นๆเพื่อนๆก็ นะ ไปหาข้อมูลใน Google เอาดีกว่าละเอียด ชัดเจนมากกว่าผมเล่าอีกนะครับแต่ว่า วันนี้ผมเอาเหรียญของ หลวงปู่เจียมเนี่ยนะครับมาให้ท่านได้ดู ท่านคือเขาเรียกว่าท่านก็คือเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งและเป็นเจ้าวาดวัด อ่ะ วัดโสธร นะครับ คือ หลวงปู่เจียมเนี่ยท่านก็มีเห็นไหมเป็น พระชั้นพระเทพแล้วเนี่ยก็ถือว่าเหมือนกับหลวงพ่อคูณนะพระเทพวิทยาคมอันนี้ก็พระเทพเหมือนคำว่าชั้นเทพเนี่ยก็ถือว่า พระมียศมีตำแหน่งนะมีชั้น ก็จะมาปกครองหรือมามา เป็นเจ้าอาวาสวัดใหญ่ๆนะครับวัดใหญ่ๆวัดหลวงอะนะครับ ก็แสดงว่าท่านก็เป็นพระที่ไม่ธรรมดา เหรียญรุ่นนี้นะครับน่ารักน่ารักนะ เหมาะกับผู้หญิงเหมาะกับเด็กเอาไปใช้ห้อยคอหลวงพ่อโสธรท่านก็อยู่แล้วนะครับว่าพุทธคุณเนี่ยไม่ต้องห่วง นะ ครบทุกเรื่อง ขอได้ทุกอย่างครบทุกเรื่อง นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือบอกว่า เวลาเราดูพระเนี่ยนะ ถ้าเพื่อนมีพระเยอะเก็บสะสมพระเยอะๆแล้วแยกเป็นปีพศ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  ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเพื่อนก็แยกเนื้อทองแดงเป็นแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุค เพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อนเพื่อจะได้รู้ว่าเออยุคนี้มันนะเนื้อทองแดงน่าจะเป็นแบบนี้เนื้ออย่างนี้อย่างนี้ เราสามารถแยกความเก่าความ ความโบราณของมันได้ นะวัตถุที่เป็นโลหะเนี่ยเราสามารถแยกความเก่าตามอายุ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  ถ้าเพื่อนมีพระเครื่องเยอะๆก็แยกเป็นปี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 ที่ผมบอกอะ นั่นแหละครับ เป็นการเรียนรู้ที่แบบว่า ใช้หลักวิทยาศาสตร์และหลักธรรมชาติ นะครับเข้ามาเป็นตัวร่วมในการพิจารณาพระเครื่องหรือวัตถุมงคลต่างๆของเราได้เป็นอย่างดีเลย เพราะอะไรเพราะเราจะได้รู้ว่ายุคแต่ละยุคเนี่ยนะวัตถุดิบที่ทำแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุค ถ้ามันเป็นปีใกล้ๆกันเนี่ยนะ มันเนื้อสีเนื้อโลหะอะไรก็แล้วแต่มันก็มีความใกล้เคียงกันไปเรื่อยๆเป็นแต่ละยุคแต่ละพศเพื่อลองเอามาเทียบดูเลย เพื่อลองเอามาเทียบดูเลย คือถ้าวัตถุมงคลใดที่ไม่ได้นะไม่มีมวลสารหรือมีการพลีมวลสารผสมมวลสารอะไรลงไปเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะ หรือเนื้อทองเหลืองเนื้ออะไรก็แล้วแต่เนื้อฝาบาทเนื้ออะไรเนื้อจันปาก ลักษณะถ้ามันไม่มีการผสมมวลสารพิเศษเข้าไปนะ มันก็จะต้องมีลักษณะใกล้เคียงกันเป็นแนวและคล้ายกันไปหมด ก็เปลี่ยนยุคเป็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 นยุคไป แต่ ถ้าพระรุ่นนั้นหรือเกจิท่านนั้นเนี่ยนะครับ มีการผสมมวลสาร ลงไปในเนื้อโลหะก็คืออาจจะมีการเอาทองแดงเอาพีหรืออาจมวลสารที่เป็น ฮะ อย่างอื่นเนี่ยผสมลงไปด้วยเนี่ยบางทีเห็นไหมยุคหลังๆจะมีบอกมีการพรีมวลสารมีโน่นมีนี่มีหลายโลหะอะไรโยนเข้าไปทำเข้าไปเนี่ย ย่อม อะไรแสดงว่าวัตถุนั้นเนี่ยมันจะไม่บริสุทธิ์เป็นทองเหลืองบริสุทธิ์เป็นทองแดงบริสุทธิ์เป็นเงินบริสุทธิ์แหละเพราะมันมีการผสมไง เพราะมันมีการผสมไง นะ มวลสารก็เลยไม่ใช่แดงแป๊ดถ้าเมื่อไหร่แดงแป๊ดยุคที่มันมีการผสมต้องรู้นะเห็นไหมเพื่อนต้องรู้จักว่า พระแต่ละรุ่นพระแต่ละเกจิพระแต่ละ สำนักเนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่เขามีการผสมมวลสารพิเศษอื่นลงไปด้วยแล้วเนี่ย เนื้อก็จะไม่ได้ นะเป็นแดงบริสุทธิ์หรือเหลืองบริสุทธิ์ เงินบริสุทธิ์เพราะเขามีการผสมมวลสารลงไป แล้วก็ไปรีด นะครับผสมเข้าไปแล้วก็ไปรีดพอไปรีดแล้วเนี่ย ลักษณะการรีดโลหะก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่ง ในการร่วมเป็นการนำมาเป็นตัวพิจารณาเหรียญพิจารณาวัตถุมงคลนั้นๆ บางทีรีดเป็นคลื่นรีดเป็นตะปุ่มตะปำรีดเป็นแบบมีเนื้อมีจ้ำมีโน่นมีนี่นั่นแหละคือลักษณะพิเศษนะ นะครับ มันก็จะทำยากแหละไอ้คนเก๊คนทำปลอมเนี่ยมันก็จะ ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเหลืองบริสุทธิ์แดงบริสุทธิ์ นั่นแหละผิดเนื้อผิดสีผิด ผิดโลหะเขาเรียกว่าผิดวัตถุดิบแล้ว ผิดวัตถุดิบแล้ว นะครับเนี่ยครับ เราเวลาเรามาศึกษาเรามานะเรียนรู้เนี่ยเรามา ค่อยๆคิดไปตามไปเราไม่ต้องไปฟังคนอื่นแล้วเฮ้ยเขาพูดมาอย่างนี้แล้วไปจำอย่างนั้นจำตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น มันก็จะทำให้ท่านอะไร ท่านก็จะไปท่องตำหนิเดี๋ยวนี้ตำหนิมันทำได้หมดท่านก็จะหลงว่าเอ้ยมันมีตำหนิเหมือนกันมันมีเนื้อเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วนี่เนื้อหานี่สำคัญ เขาเรียกมวลสารสำคัญวัตถุดิบสำคัญ แต่ท่านก็ต้องมีข้อมูลท่านก็ต้องรู้ ถูกไหมครับมีข้อมูลรู้ ว่า พระรุ่นนั้นหรือเกจิท่านนั้นเนี่ย เวลาทำเนี่ยเขาเอาอะไรมาผสมนะบางทีเอาช่อ นะเอาอะไรนะ เอาโลหะเก่าเอาเนี่ยอย่างหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยโลหะผสมเนี่ยผสมอะไรลงไปมีของเก่าโอ้ของโอ้ยนะโลหะขันเงินขันทองเห็นไหม ขันที่เป็นโลหะโบราณเนี่ย ไอ้ที่ต่อไอ้ที่ตำมงตำหมากอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็เลยเอามาเทียบกันไง นะครับนี่คือลักษณะการสังเกตการหล่อ หรือเหรียญเหมือนกันเหรียญก็เอามาหล่อก็เอามาหลอมถูกไหม เมื่อหลอมแล้วก็เอาคำไปเครื่องรีดไง รีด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 ให้มันเป็นแผ่นนะครับ ได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วก็เอามาตัดเอามาปั๊ม พอเนื้อโลหะมันก็เลยแบบว่าเอ้ย เห็นไหม มันจะไม่เป็นทองแดงจ๋าแดงแป๊ดแดงแป๊ดแดงแป๊ดแล้วนั่นคือการผสมมวลสารอย่างอื่นโลหะอย่างอื่นเข้าไปในเนื้อ พระรุ่นนั้นๆนะนี่คือจำไว้นะเพื่อนๆนี่คือหลักพิจารณาที่สำคัญอีกอันหนึ่ง นะครับ เพราะอะไรเพราะพวกนี้มันจะไม่มันทำไม่ได้หรอกมันจะมาบอกว่าเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ ไอ้นี่คือคำพูดของคนที่มัน นะบางทีเรียนรู้ไม่เข้าใจเมื่อมันมีการผสมมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะมันไม่ใช่แดงทองแดงบริสุทธิ์นะครับ หรือแดงหรือเนื้อทองเหลืองบริสุทธิ์ ทองเหลืองเมื่อผสมทองแดงมันก็จะต้องมีการเจือจางลงแล้ว แต่แดงมากแดงน้อยก็อยู่ที่การผสมเข้าไปเหมือนกันครับพระหล่อผสมเนื้อหาผสมเนี่ยมันก็จะมีแดงมีเข้มมีโน่นมีนี่ไปตามสภาพของการผสมมวลสารเข้ามา นะมันจะไม่บอกว่าเป็นบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลักษณะของโลหะที่ผสมมันก็จะไม่เหมือนโลหะที่เป็นเนื้อที่เป็น เนื้อเพียวๆอ่ะ นะ โอเคเพื่อนๆวันนี้เรามาดูกันเดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้านะครับเรื่องโลหะเรื่องการผสมมวลสารเห็นไหม เหรียญนี้นะครับสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบห้า สภาพอย่างนี้นี่ผมไม่ได้ล้างนะถ้าดูอย่างนี้เห็นไหมทองแดงกันเพื่อนเห็นไหม ความซีดของความนะเวลาผ่านอายุผ่านในการสัมผัสเห็นไหมครับ นะเหรียญก็จะต้องแบบว่ามีความหม่นหมองนะมันเป็นธรรมดาอายุมันผ่านไปห้าสิบปีหกสิบปี ถ้าเหรียญ สวยกริบมันกริบนะอันนั้นก็คิดไปอีกอะพิจารณาไหมครับเนี่ย เหรียญมันเมื่อมันมีการผ่านสภาพเมื่อมีการนำออกไปใช้หรือมันผ่านอากาศผ่านลม มันต้องมีความหม่นหมองมันต้องมีความ เหี่ยวย่นถ้าเป็นเนื้อดินเนื้อผงก็ว่ากันไปเนี่ยก็ต้องมีความยุบความย่นความเหี่ยว นะครับนี่คือหลักการพิจารณาเบื้องต้นไม่ได้มีอะไรยากซับซ้อนแต่เพื่อนต้องเข้าใจในเรื่องของ กายภาพในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวัตถุดิบในการทำแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุค นะ ก็จะเริ่มเข้าใจละเริ่มเห็นเริ่มภาพเห็นภาพเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะ ผมไม่ต้องการให้เพื่อนไปชี้ตำหนิและไปจำตำหนิไปจำลักษณะ ว่าตำหนิต้องมีอย่างง้นตัวตัดตัวเป็นแต่ละถ้าเราดูกายภาพเป็นเราดูในเรื่องของความคมชัดเราดูว่าเอ้ย วัตถุมงคลนั้นๆเนี่ยเขาทำด้วยวิธีการอะไรเป็นการหล่อไหมเป็นการปั๊มไหมเป็นการกดแบบไหนเนื้อผงเนื้ออะไรอย่างเงี้ย กดด้วยมือไหมกดด้วยเครื่องไหม มันพิสูจน์ได้มันดูได้นะครับดูความเก่าให้เป็นดูความ นะการเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นเปลี่ยนแปลงแบบมนุษย์ทำกับเปลี่ยนแปลงแบบธรรมชาติทำมันก็มีความแตกต่างกันเพื่อนๆนะครับโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ